มาค่ะ มาทำขนมจีนกัน กินกันง่ายๆ แต่ก็อร่อยเหมือนมืออาชีพนะคะ วันนี้ตาหวัดก็ชวนกินขนมจีนพะนะคะ <laughs> ยายต่ายก็จัดให้ เพราะอยู่บ้านสวนเราก็จะทำทานกันเกือบทุกอาทิตย์ค่ะ ไก่บ้านเลี้ยงไว้ก็เยอะแยะ แต่อยู่นี่อยู่ในเมืองแฮ่งอึดแฮ่งอยาก บ่คืออยู่บ้านสวน ถึงจะบ้านนอกแต่ก็มีปูมีปลา มีนา มีข้าว มีผักกินค่ะ ส่ำพอโบราณว่าบ่อึดก็บ่อยาก ส่วนประกอบของน้ำยาข้าวปุ้นนะคะ ก็มีน่องไก่ กะทิ พริกแกง น้ำตาล ตามนี้ล่ะค่ะ ที่ยายต่ายเขียนไว้นะคะ เฮ็ดง่ายๆ บ่เฮ็ดยากนะคะ ผักก็ตามฤดูกาลนะคะ อ่านตามนี้เด้อ <laughs> บอกสูตรแล้ว วิธีทำน้ำยาขนมจีนนะคะ ก็ตั้งหม้อ เทกะทิลงไปนะคะ ให้เดือด แล้วก็คนให้กะทิแตกมันนะคะ จากนั้นพอแตกมันก็ใส่พริกแกงลงไป คน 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 คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ใส่ไก่ลงไป ผัดนะคะ ใส่ อันนี้ยายต่ายก็เลือกเอาแต่น่องไก่ อยู่สองเฒ่า บ่เฮ็ดหยังหลาย แต่ว่าปานนั้นก็ <laughs> หมดข้าวปุ้นเป็นกิโล <laughs> นี่นะคะ ก็คนๆ ให้มันเข้ากันนะคะ จากนั้นก็ใส่กระชายเฮาล้างแล้วก็ตำไว้แล้วนะคะ ลงไปผัดใส่กัน คั่วใส่กันนี่แหละค่ะ ให้มันหอมๆ หอมแล้วค่ะ ตอนนี้ส่งกลิ่นหอมแล้ว หลังจากนั้นก็เติมน้ำลงไปให้ท่วมไก่นะคะ เติมน้ำลงไป พอไก่สุกดี เฮาก็ใส่ลูกชิ้น แล้วก็เลือดไก่ที่เฮาล้างเตรียมไว้แล้วนะคะ ก็ใส่ลงไปตามนี้เลยค่ะ มันก็สิพอง <laughs> จากลูกชิ้นน้อยๆ พอสุกหอมดีก็ใส่ผักต้นหอม ผักใบ อิหยังก็ ใบมะกรูด พริก ลูกโดดนะคะ ลงไปนะคะ สุกแล้วก็ตักเสิร์ฟ นี่ล่ะค่ะ แซ่บ ทีนี้ มาเด้อทุกคน มากินข้าวปุ้นนำยายต่าย มาเด้อค่ะ มาเด้อ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ที่รับชม สวัสดีค่ะ
Wow.